สวัสดีครับผม Bombalay ครับ game ที่ได้รับชมต่อวันนี้คือเกม12 หางออนไลน์ครับ จากตอนที่แล้วนะครับจะเป็นยังไงงั้นแต่โปรดติดตามต่อได้เลยครับผมมันแรงใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ อะไรโอ้ยเฮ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 ้ยอยู่ดีมันก็โผล่มา ไอ้แมงแดงไอ้แมงแดงกวนใช่ไหมกวนใช่ไหมมันจะปาใส่เรานี่เอื้อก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  โอเคโอเค โอเคแมงเขียวผมจะฟันอะไรอีกเฮ้ย ไอ้นี่ไปเอื้อก มึงจะยิงกูทำไม ไม่ช่วยกูอีกนะมึงโอ้โหไล่ฟันต่อเอื้อกเอื้อกเอื้อก มึงจะอยู่เฉยๆทำไมเอื้อกไปตายแล้วหนึ่งไปหนึ่งตอนนี้ ตีลัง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 ภารกิจนี้ลืมบอกไปครับว่าภารกิจนี้คือการไปตีลัง ไอ้บักแดงกับบักเขียวอะครับ ไปตีลังบักแดงบักเขียวให้ครบ7ลังก็ผ่านฮะ แต่ว่าเวลาตีลังไอ้บักแดงกับบักเขียวเนี่ยไอ้แมงแดงกับแมงเขียวมันก็โผล่มาด้วยไงโอ้โหตีเลยตีกันนำเข้าไปกันนำเข้าไป ให้ skill ครับโอ้ตีครับ ตีตีโอ้โหล้มไปแล้วครับล้มไปแล้วตอนนี้กำลังไปตี ลังที่3นะครับ ตอนนี้ทีมของเรานะฮะก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ กำลังไปตีอย่างเมามันนะ หนึ่งจะมีกิ้งก่าจะมีค้างคาวแล้วจะมีตุ่นนะฮะก็ เห็นไหมครับว่าค้างคาวมันจะเน้นสาบชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยมันเมื่อกี้มันเป็นท่าบุท่าขั้นแรกเอ้าตีเข้าไป จะตีลังแล้วครับจะตีลังแล้วครับจะไปตีลังมันแล้วครับตอนนี้แมงแดงก็ยังอยู่ครับแมงแดงเฮือกเฮือกเฮือก ตอนนี้เอือกเฮือก
Fatality.
เด็กอยู่ไหนเนี่ย เขาให้เรามาหาเด็กไงเนี่ย มันไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนมันแล้วมันก็หายไปไหนโอ้มันจะแตกหูมันใส่หูเต่าเม่นมาทำไมโดนไปอีก คนกำลังจะหาเด็กอยู่อะไรของมัน เอาอะไรโอ้โห โกเลมกาดีน่ามาโอ้โหไล่จะไล่ฟันแล้วโอ้โหจะหาเด็กอยู่จะมายุ่งกับกูทำไม จะหาเด็กกันอยู่จะหาไอ้แมวบ้าเนี่ยซ่อนแอบอยู่เนี่ยไป จะไปทำไมกูต้องหนีดิสู้มันไม่ได้2 รุม 1ต้องวิ่งแหละมาหาเด็กไม่ได้มาหาเรื่อง เอ้ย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 จะเจอแล้วจะเจอแล้วโอ้เจอแล้ว เจอสักที โอ้มันถืออะไรของมันเนี่ยโอ้โหมันเอา ไม้นวดแม่งมาตีไอ้โบนัสไอ้นี่จะไม่กูไม่ผ่านมึง กูไม่ผ่านมึงมึงก็ ตี ขอให้ได้ผ่านมึงขอให้มึงล้มกูให้มึงล้มกูให้ได้เอือก มึงกูต้องล้มมึงให้ได้เอือกเอือกจะตายแล้ว
พักสักครู่นะ
ฝากไว้ก่อนเถอะโบนัส
ขอพักแป๊บนะ
โอ้ย เหนื่อยครับกว่าจะ ผ่านนี่ได้นะครับ เหนื่อยใช้ได้ครับ ก็ วันนี้เอาเฮ้ยผิดทางก็วันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ